โอเค วันนี้เรามาดูงานแก้ไขพังผืดนะฮะระดับยากอีกเคสหนึ่งนะ อาทิตย์ที่แล้วอาจารย์ใช้ตัวแผ่นวัสดุ ADM นะเพื่อลดการกระตุ้นของร่างกาย เพื่อไม่ให้ตอบสนองกับซิลิโคนไปแล้วนะครับรายหนึ่ง สัปดาห์นี้เรามีอีกรายหนึ่งนะ ประวัติคนไข้เนี่ยอายุยังน้อยแล้วก็ผ่าตัดหน้าอกมาแล้ว 3 รอบนะครับเมืองไทย 2 รอบที่เกาหลี 1 รอบนะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยหน้าอกเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ภาษาแพทย์เราก็เรียกว่าหน้าอกเหมือนลูกบอลนะครับ ball like นะฮะ appearance ก็คือว่า มีความแข็งตึงนะครับ กดไม่เข้าเลยเป็นพังผืดระดับ 3 นะครับ ซึ่งค่อนข้างรุนแรงนะครับ ต้องแก้ไขแน่นอน โอเคครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ แผ่นเนี้ย บางคนจะเรียกว่าหนังเทียมนะ แต่จริงๆมันไม่ใช่หนังเทียมนะครับ มันเป็นผิวหนังของมนุษย์แหละ ผู้บริจาคเสร็จแล้วเขาก็เอาชิ้นเนี้ยไปเข้าแลบนะเพื่อเอาเซลล์ของมนุษย์ออกทำให้เหลือแต่โครงสร้างชั้นผิวหนังแท้ของเราครับ อันนี้เป็นสปีชีส์เดียวกันกับ ของเราถือว่าเป็นตัวที่ high-end ที่สุดแล้ว ผมให้เดาราคาแล้วกัน เอางี้เวลาเขาทำจมูกนะครับ ที่เขาบอกใส่หนังเทียมปลายจมูกอะชิ้นเล็กๆ อันเนี้ย3,000 บาท เล็กๆอะแค่ปลายนิ้วก้อย3,000เนี่ยใหญ่เท่านี้ ชิ้นหนึ่ง80,000ชิ้นละ80,000เพราะฉะนั้นวันนี้เราใส่2ชิ้นนะ160,000ละแค่ค่าวัสดุนะครับวิธีใช้นะครับก็ต้องแกะจากห่อฆ่าเชื้อนะครับ แล้วก็แช่น้ำอุ่นก่อนนะครับ จะเห็นว่าเขาเจาะรูเห็นไหมเพื่อให้ มันมีการซึมผ่านของตัวน้ำเหลืองและเลือดได้นะครับ แล้วก็จะมีการยึดเกาะกันที่ดีขึ้น นะครับ โอเค อันนี้ Import 100% นะครับ ยังไม่มีในเมืองไทยนะ ก็ต้อง Import ยังผลิตไม่ได้ในเมืองไทยนะครับแผ่นนี้ก็จะคลุมซิลิโคนนะครับสักประมาณเกือบครึ่งหนึ่งนะครับทำให้ลดปฏิกิริยาต่อต้านกับวัสดุซิลิโคนนะครับซึ่งก็เชื่อว่าเป็นต้นเหตุหนึ่งของพังผืด เสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่แก้ไขพังผืดสองข้างนะครับ ซึ่งเป็นซ้ำซ้อนมาแล้วก็เราเลาะพังผืดนะครับแล้วให้ดีเลย แล้วเราก็ใช้วัสดุที่เรียกว่า ADM นะ Acellular Dermal Matrix นะครับ ในการลดการอักเสบ ลดการตอบสนองของตัวร่างกายกับวัสดุซิลิโคนตัวใหม่ วันนี้เราใช้ Motiva Ergonomic 2 จอยนะครับ 2 อย่างเลย ลดการอักเสบทั้งใช้วัสดุด้วย แล้วก็ตัวจอยเองก็มีการต่อต้านที่ต่ำที่สุดนะครับ เพื่อหวังว่าเคสเนี้ยจะได้จบสิ้นเรื่องของปัญหาเป็นซ้ำซ้อนสักทีนะเรื่องพังผืดครับเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์นะหลังจากทำจะเห็นว่าเห็นไหมหน้าอกมีการขยายตัวค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็มีความนุ่มชัดเจนนะครับ ฐานอกมีความแข็งแรง นะจริงๆแล้ววัสดุ ADM เนี่ยไม่ได้มีประโยชน์แค่เรื่องของการแก้พังผืดนะครับ หลักๆ แล้วทางการแพทย์มีประโยชน์ 3 อย่าง 1 คือแก้ไขพังผืดซ้ำซ้อน อย่างที่ 2 คือแก้ไขเรื่องของฐานอกหย่อน เพราะว่าสามารถมาทำให้มันแข็งแรงขึ้นได้นะครับวัสดุชนิดนี้ทำให้ฐานอกแข็งแรงขึ้นได้ แก้ปัญหาฐานอกหย่อนที่เรียกว่า bottoming out นะครับ อันที่ 3 ก็คือเรื่องของการซ่อมเรื่องของนมแฝดนะที่เรียกว่า symmastia ครับ นี่เป็น 3 หลักๆประโยชน์ของ ADM นะ โอเค เรียบร้อยเยี่ยม เดี๋ยวขอนั่งหน่อยครับได้เลยค่ะเนี่ยถ้านั่งเห็นไหม หน้าอกมีการเคลื่อนไหวได้ดีมากเลยทันทีเลยนะครับ นะแล้วก็มีความนุ่มชัดเจนนะ นุ่มชัดเจน โอเค เยี่ยม perfect ตามนี้เลย